สวัสดีชาว Minecraft ทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้ว ที เจ Gamer Z นะครับ วันนี้
ผมรอด้วยรอด้วย
เอ็นเจเกมเมอร์เซนะฮะ
รอด้วยเจอไหนก็ไหนก็ไหนก็อุ้ยตบเฉย
นี่ขวางขวางเอครับ
ตบเฉย โย
ก็สำหรับวันนี้นะเราจะไม่เล่น
ไปอย่างรวดเร็ว
เอ
Minecraft กันนะฮะ
ใช่
โอ้ย
ก็จะไม่เล่น Minecraft แบบเอาชีวิตรอดนะฮะ
ชกกันก่อน
พอแล้วฟุกพอแล้ว
อุ้ยตกหลุม
โอ้มันวุบตบ
ลุงไปฟุกลุงไปฟุกไปชื่อ
ล้มเลยล้มเลยเออขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ
อี
อีไม่ให้ไม่ให้ขึ้นหรอก
อี อี อี
เรา Taechit เรา Taechit เมืองไม้เราเราสาวไปคุณ
ชกกันเหรอชกกันเหรอ
ไหนคุณพังกินอยู่ไหน
อยู่เดินไปที่หน้าเราเลย แล้วค่อยเอากันนะ
คุณทำผมจะตาย
ไหนอะพังกินเราไม่เจอ อุ้ย Taechit ยา
คุณทำผมจะตายรู้ไหมคุณ
โอเคเราเจอพังกินด้วยเย้
เอ้ย อีอ
อุ้ยตายเลย
ี
ชิดบ้านคุณละสิ
อยู่เด็ด อยู่เด็ด
เจอผมแน่คอยดูเดี๋ยว
อยู่เด็ด
เอาเอามาฆ่ามาฆ่า
เลย กดปุ่มบ้างอยู่เลย ออกมา
คุณ
เอ้ยฆ่าได้ฆ่าได้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ตอนนี้
อุ้ยจะตายจะตาย
เออ
เปลืองไม้กูเปล่าวางเล่นแบบนั้นอ่ะ
อุ้ย
ตายเลย
โอเคไปการเอาชีวิตรอดครั้งใหม่นะครับครั้งนี้
หนึ่งสองสาม
เจอแกะสามตัวพอ่ดีไหม
สี ห้า
อย่าฆ่าเดี๋ยวเราเจอเหล็กแล้ว
เอาไปกดชิปผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยไม้ผมมีหกแท่งแล้วมันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
หก
อืมผมเอา ปักเล่นหมดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก
เออ
สอง สาม
คุณเจ้าคุณเขาก็มาแล้วก็ขุดเมืองเลยอีก่แล้วนะ
สี ห้า
เป็นธรรมเนียมของคุณนิดก็แล้วกันนะ
อยู่แล้วเพราะว่าผมจะหาเพชรโดยการขุดแบบนี้แหละ
มันจะเจอเลย
เจอสิครับทำไมจะไม่เจอ
ผมหาผมไม่หากล้าพนันเลยนะ
เออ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 
คุณนี่ไม่กล้าพนันเลยเหรอ ใครบนความกินผมว่าเมื่อกี้ ขอใส่ชุดเกราะแป๊บ
ไม่ใช่คุณเอามาจากไหนโอ้ ใครมีน้ำวะ สะอึกสะอัก ไม่ใช่คุณขอยืม crafting table โอ้ยโอ้ยสะอึกโอ้โหหัวโป๊กครับ นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดอยู่ให้นิ่งๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเทียมนี้แหละขุด
เที่ยวไหนอ่ะ
นี่เทียมเดี๋ยวขุดลงไปก่อนนี่เทียมนี้
ผมใส่ชุดเกราะอยู่ครับตอนนี้ชุดเกราะขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เราขุดยาวหกบล็อกเลย ขอทำครับพวกก่อน ครับพวก
โอ้ย
ครับพวก
ครับผัว
ครับพวกครับไม่ใช่
โอ้โห ที่คุณนี่เพิ่งรู้แล้วนะเนี่ยโอ้โห
อะไรของคุณ
รู้แล้วนะเนี่ยรู้แล้วนะเนี่ย
อะไรของคุณคิดมากแล้วคุณ
<laughs>
โอ้ยคุณเราไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนอย่างนี้อะ
อุ้ยใครพูดอะไรของคุณ
การทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับที่คุณรู้ไหม
อะไรเด้อ พูดอะไรของคุณ
ที่คุณอาจเป็นชายหนุ่มที่มีแบบเป็นคนรักนะครับ
อะไรลูกไข่ลูกไข่ลูกโอ้
อะไรนะครับ
เอาคุณดิสคุณ
อุ้ย Taechit มีลูกเป็นผู้หญิงแล้วนี่อ่ะ ผม
เอออืม
ผม ผมได้เจอเหล็กแล้วฮะตอนนี้
ที่เจ็บหัว สะอึกปุ๊บ
ผมอาจจะอยู่หน้าตาแบบนี้ทั้งคลิปเลยนะฮะ
อืม
เพราะผมคือคนที่กลัวซอมบี้มากเลยต้องใส่หมวกทอง
มันไม่เห็นกันเหรอซอมบี้ดิ
เห็นสิครับทำไมไม่เห็น
เอออืม
มาเห็นเราทั้งเป็นเลยครับ
เจ็บ ดาบ
แยกกันอยู่หรือว่าอยู่อยู่ด้วยกัน
ที่ขุดดิน เออ น่าจะต้อง อยู่ด้วยกัน
แยกกันอยู่
เอาทำไม
เออหรือว่าอยู่ด้วยกัน
ทำไมเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เข้าใจ
สร้างบ้านใต้ดินเอาไหมว่าอยู่ด้วย
ไม่เอา
เออเคยไปทำกรรมอะไรไว้เคยไปทำกรรมอะไร
ทำเป็นห้องเหมือนบ้านเกมอะ
ไหน
เออก็เออจะอ่าไม่รู้อะไรแล้วแต่แต่ว่า
หลวงพ่อยิ้มแล้วบอกว่าโอวัตสดา
แต่ไม่รู้อะ
ป่ามา
ไม่รู้คิดยังไงดีก็
พวกนั้นมาจากที่ใด
อันนี้ก็ตัดไม้ก่อนนะ
ผมลงเมืองอยู่นะตอนนี้เจอเหล็กแล้วด้วย
อืมเร็วจัง เร็วจริง
ว่าผมแบบนี้ ผมผมเยอะมาก
<laughs> เร็วเออ ผมสะอึกนะครับตอนนี้ก็ขออภัยอาจจะสะอึกทั้งคลิปนะโอ้ยเพราะว่า
เสียงโหยหวน
ไม่ได้กินน้ำนะครับตอนนี้
ใครก็บอกให้คุณกินน้ำครับ
อาจจะสะอึกสักคลิปนะเออ
ไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ได้เอาหัวโขกกับ
หัวจะกับ
ฝาผนังนะผมจะหัวคุณเตโขกกับฝาผนังนะฮะ ก็รู้ๆอยู่นะ
อืม โอเคผม เออเอาอีกแล้วครับเดี๋ยวสร้างบ้านคนละหลังกันดีกว่าไหม
เออ
หลังเดียวเลย
คนละหลังกันเว้ย
จะได้ มันจะได้ไม่อบอุ่นหน่อยจะหนาวๆเปิดพัดลมเปิดแอร์
โอเคหลังเดียวกันก็ได้เดี๋ยวเราสร้างเอง
เอาแล้วเดี๋ยวผมนั้นผมทำอะไรดีครับวันนี้
วันนี้ผมก็ขุดถ่านไปก่อน
ไปตัดไม้มาให้เยอะๆเลย
จริงอ่ะ
ผมขอลงเมืองนะครับ
เออไปเลย
คุณฟุ๊กครับอยู่ตรงนั้นนะครับ
เฮ้ยคุณเตตัดไม้ช่วยตัดไม้เลยดิ
แต่ไม้เยอะอ่ะเดี๋ยวทำทำกล่องให้
ขอให้คิดลองคิดลองด
อ่ะชิ้นนี้นี่นี่
ูจะรู้ว่าเดือนอยู่ไหน
นี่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  ในกล่องนี้เต็มเลยชื่อคุณ
นายมองเริ่มนานนานสักห้านาทีเดี๋ยวไม่
มีไม้ขาวด้วย
ไปตัดเพิ่มด้วยนะ
อืมเดี๋ยวไปให้
ตัดไม้นะคุณเต
รักเท่าไหร่ได้ตั้งแต่
ฟุก เจอเหล็กแล้วใช่ไหม
จะ ไม่เจอที
เอาไม่เจอจริงเหรอ
เราขี้โม้หรอ
ด้วยแล้วเราขุดลงตรงนี้หาเหล็กก่อน
ไม่ทำเป็นห้องเอ้ยทำเป็นชั้นก่อน
อรอเล่งน่ะเราเจอเหล็กแล้ว
โอเค เอาเข้ามาเออเดี๋ยวฟุกมามาช่วยปั๊มหินให้หน่อยดิ
เอามาสอง
เราวันนี้มีติดภารกิจอยู่ ตามหาแบบไม่นิด
เอ๊ะ ช่วยอะไรไม่ได้หนึ่งสองสาม ยาวกี่บล็อกดี
ก็ทำแบบนั้นเลยเหมือนทางคอมมัน
เจอเราเจอเหล็ก วันนี้เราเจอเหล็กทั้งหมดก็สิบอันนะฮะสิบ
สี่ หนึ่งสองสามไม่เอามันแคบเกิน
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกปลาหมึกยัดไส้ เจอที่จักรจี้หัวใจ น่ากลัวมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกปลาหมึกยัดไส้
บล็อกที่เจ็ด เดี๋ยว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 
โอเคครับ
แกะเตรียมตูดของแกไว้ให้ดี
ที่นี่คือคุณฟุก
น่ากลัวไหม
หนึ่งสองสามสี่ไม่
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอ่ะฟุกทำไปนั้นเลยที่นี่คุณแกะ
โอ้โหนี่
เฮ้ยชื่อคุณจะเสร็จยัง
ผมมองไม่เห็นแกะอ่ะ
นะทำให้ไหม
หนึ่งสอง สามสี่
แกะจงเอาตูดของแกมา
ห้า
เดี๋ยวผม ทางไอ้นี่พวกให้หมดดีกว่าเพราะนั่นไงทำกิจเดี๋ยวผมใส่ด้วยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวขอนึกคงแบบ
เดี๋ยวนู้นแกะตรงนู้นมีเต็มเลย เออเออโห
อ๋อนึกออกแล้วนี้
อุ้ยตรงนี้ก็มีพัมกินด้วยเหรอ
ว้าโอเคครับ
ยาวมา
เราขอให้หมดเลย
ใส่หัว
เราคือแก๊งพัมกินนะตอนนี้
ใส่หัวฟักทอง โอเคครับตอนนี้ก็ตัดไม้ครับ
พัมกินบุกโลก
ตัดไม้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คุณนี่โง่จริงๆเลยเห็นแต่
โอเคครับก็ตัดไม้นะครับตอนนี้
เอาเด็ด
ใคร ใคร
คุณนี่
เป็นอะไรชุน
คุณฟุกอย่าไปเก็บของสิครับ
อืมผมอยู่ตรงนี้โอ้ยังใส่ร้ายผมเลย
นั่นไงครับ เด็ดเอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
บอยเดวิล เราจะไปตัดขนแกะ
เล่นแบบนี้ใครชอบก็เป็นด้านได้ด้านล่างคลิปครับผมชอบสักนิดนึงครับ แต่
อุ้ย
แต่ผมก็จะเล่นนะครับ
อุ้ยแกะแกะแกะอย่าวิ่งแกะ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 
ไม่ตรงเป้าอ่าตรงแล้วอืม
อุ้ยแกะอยู่นิ่งๆดิโอ้โห
โอเค
โอ้เข้ากับฉันหรือแกะแกดูถูกฉันเกินไปแล้วนะที่จะมาเข้าซ่องกับฉัน
สบาย โอ้โอ้
น้อย Taechit อยู่น้อย
หืม
เออเบนกี่บล็อกดีตรงนี้หนึ่งสอง
ไม่ถนัด
แตะอยู่ไหนเตชิดแตะอะ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
แตะอยู่ไหน Taechit แตะ
แปดเก้า
Taechit ไหน
นู่นอยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
อืม
ไหน Taechit แตะอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะสร้างให้กว้างเลยคอยดู
จะมืดแล้วอ่ะเตชิด
นู่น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 หน้าฟุกกันแหละอ๋อไม่ใช่
ไหนไหน
เออทางซ้ายฟุกกันทางซ้ายมือฟุกกัน
หนึ่งสองสาม
นั่นไหนซ้ายไหนขวา
โอ้หายไปไหนแล้วแกะให้
น้องแกะหายเฉย
จะมืดแล้วเราจะบูนะครับซึ่งเปิดผมเปิดโหมดโหมด hard นะครับ
Hardcore คอ
เวลานี้คุณ Taechit ได้เตรียมดาบไว้ที่จะเสียบตูดคุณนิกชแนล
เฮ้ยอะไรของคุณ มีไม้ไหม
มี เอาไป
เออ
โอเค
ทำอะไร
เอามานี่นะ
ขาดอีกสามอัน
เอาฟาดหัว
ออมเออฟุกมีหินไหมมีหินไหม
มีเต็มเออมีดีดมีสี่อัน
เดี๋ยวเอามาเลย
เดี๋ยวดีดเจใส่ในกล่องใส่ในกล่องใส่ขี้เกียจโยนเดี๋ยวใส่
ขาดอีกแค่สี่อันเจ้าแกะเร็วๆเจ้าแกะเจ้าแกะเร็วๆขาดอีกสี่อันเอง
นี่ไม้มีเยอะเลยชุนไม้ไม้มีเยอะเลย เอานี่หินไปเอาไปสี่อัน
ขอขอนะเจ้าแกะรีบกินหญ้าเหอะนะ นะฉันจะไม่พาแกเข้าซ่องอีกแล้วนะถ้าแกกินหญ้า
เอาสองเลย
ถ้าแกไม่กินเดี๋ยวฉันจะพาแกเข้าซ่องเหมือนเดิม
นั่นคือ spider นะครับ
อุ้ย spider อยู่ไหน
กูจะอะ skeleton เฮ้ยเห็นระยะไกล
บุ้มบุ้มบุ้ม
อุ้ยไม่บอกล่ะ
ระเบิดว่าบึ้มบึ้มบึ้มอยู่นะเนี่ย
ก็ไม่บอกว่า creeper ล่ะพวกนี้นิสัยเสีย ไม่อยากเล่นแล้ว
โอ้โหเจ็บไหม Taechit
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นด้วยเลย
นี่จะพูด skeleton skeleton
นั่นแหละมันตามอยู่
ไหนอยู่ไหนวะ
มันตามมินอยู่
อุ้ย
creeper ลงมาช่วยระเบิดก็ได้นะอู้แมงมุมไม่ต้องก็ได้เกทำอะไรไม่ได้
ขาดอีกสองอันขาดอีกสองอันขาดอีกสองอัน
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือดาบก่อน
อุ้ยซอมบี้อุตส่าห์วิ่งมาทำไมซอมบี้วิ่งเร็ววะ
ไม่รู้สิครับ
เอ้ยอย่าลงไปในนั้นนะอย่าลงไปที่ล็อกอะไรเอ้ยอย่าลงไปที่ขุดถึงนะ
ขาด
ตอนนี้โอ้โหดู
โอเคได้เตียงนอนแล้ว
โอ้ย
กี่เตียง
ต่อตามเลย
โอ้โหแมงมุมสองลุมหนึ่ง สองลุมหนึ่งโอ้ตาย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใครไปเอาอย่าใครไปเอา โอ้สองลุมหนึ่งเลยอ่ะ
ผมต้องเล่นแบบนี้นะครับถ้าเล่น พี พี นะครับผมคิดว่า
โอ้โห skeleton โอ้โหอะไรอยู่พร้อมหมดโอ้โหพร้อมนะโอ้โหไม่พักเอาของเลย อ่ะด้วยอ่ะด้วยอ่ะด้วยตัวไม่ตายเลยโอ้โหคุณฟูครับ
โอเคได้ได้เตียงแล้วครับ
ครบไหม
ผมนอนแล้ว
เอาเดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
ตามเตียงเลยครับ
จริงเหรอ
อ้าว
เออ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วมาอยู่แล้ว
นอนนั่งหัวฟักทองเลยผม
เฮ้ยเดี๋ยวเราเรียกกันห้องนะเป็นห้องนั้นที่เราสร้างเตียงไง
นี่จะคุณรีบมานอนเออนั่นแหละ
ไม่ใช่ creeper มาบุ้มกันนะก่อนนะ
เพิ่มมาเพิ่มกันหมดโอเค
โอเค
โอ้
เดี๋ยว
ต้องขอบคุณใครต้องขอบคุณใครบอกว่าบอกแล้ว
โอ้โห ขอบคุณคุณฟักเชลนะฮะ โอ้โหเอาละ
ขอบคุณเจ้าแกะนะ ไม่เป็นไร โอเคนะครับก็ขอสวัสดีท่านด้วยนะครับ
เฮ้ยฟุกช่วยขุดหินให้เราหน่อยดิ
สไปสไป spider ไงจงจงเอาซะอ่ะอุ้ยขอบคุณ spider ที่ให้อาหารฉัน
หาเลยนะได้เหรอ
โอเคอาหารชิ้นแรกก็สำเร็จไปด้วยดี
ฟุกช่วยปั๊มหินให้เราหน่อยดิ
spider
ฟุกช่วยปั๊มหินให้เราหน่อยดิ
ฮะ ไม่อุ้ยเออ
ไอชิดอุดด้วยเลยไอชิดมีหินคุณฟุกมาช่วยปั๊มหินให้เราหน่อยดิ
อูดไม่เรากำลังหาอาหารแดกอยู่
โอ้โหคุณฟุกไม่ช่วยเลย
พายพายฟักทองนี่ทำไงอะพายฟักทอง
อย่ามามั่วผมครับตอนนี้ มีด้วย อ๋อเออมีด้วยนะลืมไป
พายฟักทองกับพายแอปเปิลทำไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยทำเลย
โอ้ ว้าวว้าวเดี๋ยวผมจะทำไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกไฟปลากระโห้อะ ขาด ขาดอันนี้อ่ะขาด sugar กับ egg ก็คือไข่กับไข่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 อ้อย
เอ้ยเดี๋ยวนั้นทำอันนั้นลูกปลากาโหเหรอ
ลูกบอลปลากระโห้เฮ้ยหวัดดี spider เพื่อนรัก ข้าขออาหารหน่อยสิอุ้ยอุ้ยขอแค่อาหารไม่ใช่ขอการกัด
นี่กูรีบสร้างบ้านหน่อยแหละ
โอ้โหไม่มีเลย
เออแล้วช่วยปั๊มหินอะไร
เอา
มีหินขาดแค่หินนี่
ขาดเหล็กขาดแข้งคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
โอ้ยตอนนี้จะตายนี่ชื่น
เธอโอ้โหอย่าว่าไหนมีอะไรแม่ในกล่องไม้โอ้ขอบคุณมากขอปั๊มหนึ่ง
แล้ว เดี๋ยว นั่นแหละที่ที่ก็ดีบอกว่า
ไหนมีหินไหมไม่มีเหรอ โอเคบ้าน
ซึ่งการฆ่าหมูครั้งนี้ก็ไม่ได้เนื้อมัน
เฮ้ยดูที่จะฆ่าไว้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
อืมผมเป็นคนไม่เออไม่ค่อยจะเพาะพันธุ์ โอเค
อืมได้มาแค่นี้เราก็เอาแค่นี้ เจ้าแกะขอบคุณนะครับ
เออจะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย
เสียดายแต่ไม่เสียใจ
อืมโอเค
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์มข้าวก่อน
ซึ่งกินไก่ก่อนครับตอนนี้
อือหือ
ไก่ไก่ระวังติดพิษนะครับ พิษสุนัขบ้า ตลกตรงไหนหนึ่ง สองสามสี่ เฮ้ยเจอชูก้าแล้วนี่หว่าไม่บอกกันเลย
ตรงไหนบอกไม่เห็นเจอที่
เขาจะทำอะไรอะ
ฟาร์มข้าว
อืมเป็นแบบเลยอะ
นี่ประตูทางเข้านะ ประตูทางเข้า
นี่ไงชูก้านี่เราเจอแล้ว
โอ้หลังใหญ่นี่เออจะ
มาเราจะแบ่งเป็นชั้นมีสองชั้นนะ
Taechit ใส่หัวฟักทองอยู่ไหม
ไม่ใส่
มัน
โอ้พอดีเลย เอ้าตรงพอดีตรงไหน มีไม้ขาวไหมเอามีอยู่นี่หว่า ไปตัดไม้เพิ่มเลยคุณโอ้ไม่พอไม่พอไม้ขาว
ใครต้อง ใครต้องการอาหารนะครับ
ผมครับ
นี่ชื่อพื้นนี่เอาเป็นไม้ธรรมดาใช่
Taechit จะฆ่ามั่วดีนะแล้วก็
เออไม้ธรรมดา
โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน
แล้วก็ไม้ขาวด้วยนะ
โอเคอืมโอ้อาหารก็โอ้ตอนนี้เลือดก็เต็มเลยนะครับ
Taechit เลือดเต็มอยู่คนเดียวเลยเรา อะไรมั่ง
ข้าววัวเสียบ โอ้ตรงนี้มีสัตว์เยอะแยะครับ
ฆ่าทำไมเปลืองเปล่าๆอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้โหนั่นไงเกือบตายจริงๆด้วย มันจะ อาอาอาหาร
โอ้โอ้โอ้เหล็กเหล็กโอ้โห
อาหารแถวๆบ้านนั่นไงอย่าไปกินนะ ต้องออกมาหาอาหารไกลๆรักษาภาพลักษณ์บ้านไว้
อืม
อันที่จริงแล้วแม่งโอ้ตรงนี้ไก่เยอะนั่น
<laughs> ทำไม
แก้ว
ตาฟ้ากับตัวเดียวตั้งนานโอ้โหตรงนี้แกะเยอะเลย
อืม คุณ บ้าบ้าเหรอ
อืมตายซะ ฆ่าคน ข้าข้าขอเนื้อแล้วก็ขอหนังด้วยนะเจ้าแกะ
อืมก็แล้วแต่คุณ
เดี๋ยวเตียงก็ต้องทุบด้วยนะทางนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
เออไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ยด้านหลังภูเขา
ห้องใครจะอยู่ใต้บันไดห้องใครอยากอยู่ไหม
ห้องห้องเรา
ห้องใต้บันไดเอออยู่ชั้นแรกนะ
อืมเราชอบอยู่ชั้นแรกจะได้ขุดเมืองใต้ดินอะไรเรียบร้อย อุ้ยด้านหลังภูเขาอันนั้นน่ะใหญ่มากดีมากเลย ไปเด็กอาหารที่บ้านก่อนแป๊บนึง ตายแล้ว
และตอนนี้
โอ้ยเจ็บ
ก็จะมาทำช่วยทำพื้นของคุณนิดนะครับ
ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้น กูร้องเป็นอยู่แค่นั้น <laughs> เอ้ยแกะจ้าจงกลายเป็นสีม่วง อ่า อ่า อาโมจิเนีย
ไม่หมดแล้ว
สองคนนั้นทำอะไรกันอยู่ในบ้านนะ
ฮะ
โอ้ยจะตายแล้ว อาหารรอแรงมากตอนนี้ ด้านหลังภูเขาผมบอกให้อย่างสวยครับ
เอา ตัดไม้อุ้ยอือหือ ช่วยทุบไม้ที่วางที
ไหน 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 จะตายแล้ว ตายแล้วเอือ ไม่
แยกเป็นห้อง
ชีวิตฉันจะดับสูญแล้ว
ไอ้ที่ห้องที่ชิดจะอยู่ห้องไหนทางไหนห้องด้วยนะ
อืม
เอือชีวิตฉัน
ก็ไม่รู้สินะ
ฝากไว้กับอาหารชิ้นนี้
ไหนเอาไม้มาเร็วเอามีอยู่
กูว่าตายตายไปแค่ก็จบเรื่องนะ
อืมเรียบร้อยยังไม่เสร็จ
เสร็จมาเดี๋ยวทำประตูเองชิน
เดทเลย
เดี๋ยวไปไปขุดทรายมาด้วยนะ
อย่าไปเมืองนะอย่าไปเมือง ของเราตกอยู่ในเมือง Dead by Daylight
ไปตัดไม้มาเพิ่มเลย
โอ้โห รอแร่มาก แล้วกูจะ
ตัดไม้เออตัดทรายเอ้ยขุดทราย
เออไปตัดไม้มาเพิ่มด้วยหมดแล้ว
แล้ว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 เนื้อผมหายไปไหนชิ้นหนึ่ง เออเนื้อผมหายไปไหนกัน
เดี๋ยวทำสวัสดีครับโอ้โหทำบันไดตั้งเยอะไอ้บ้า
เดี๋ยวนี้ไปหาอะไรนะนะเมื่อกี้บอกว่าจะหาไปหาอะไร
บันไดอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ทรายทรายทรายใช่ใช่ใช่ทรายนี่ก่อนละ
อืมอืม
โอเคคลิปก็เริ่มจะดำเนินเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อืมอืม อืม
เอาไม้ธรรมดาหรือไม้อะไรอ่ะชิ
เอามาให้หมดเลย
ไม้ขาวด้วยเหรอ
เออต้องการอย่างนั้น
เราขออยู่ชั้นแรกนะ
ของเราอยู่ชั้นไหนก็ได้แล้วแต่คุณนิด
โอเค เออเดี๋ยว
เจ้าแกะนี่มันเป็นอาหารอันโอชะ
ว้าวเจออันมาไม่ใช่อุ้ย ว้าวว้าวว้าวรอดทับดีว่ะ อุ้ยชินนะบอกกับการสร้างบ้านนะฟุกตัวนี้ฟุกดูอะไร รอดทับว่ะว้า
นี่นี่คุณเอาไอ้นี่
เขาบอกว่าใครรอดทับดีโชคดีนะครับ
เอาเตียงนอนของ Taechit นี่นี่นี่คุณไปด้วยนี่มาเอาเร็ว
ว่านั่นไงจะตายแล้ว
เอาซะเอามามาเอาเร็ว
อืม
อืม อืม ดับไม่ได้นะ
พวกมีทรายไหม ถ้ามีก็เผาเลย
ไม่มีนะ
เดี๋ยวไปรับ ไปรับด้วยกันไหม
เอาไปเดี๋ยวเราวางไว้ให้ตรงนี้นะ
พูดอะไร มึงพูดอะไรตรงนี้ครับถามก่อนละ
มันใช่เวลาพูดไหม
อุ้ยอย่าอย่าทุบจัดอุ้ยอย่าอย่าอย่าเอาละของของ
นี่ อุ้ย เราจะวางมันวางไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะไม่วางจากเรื่องของเราไม่ค่อยสังเกตเลยเหมือนเส้นๆเลย
เราไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ เราไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ
เหมือนเป๊ะด้วยเซน
เราไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ
ทุบไม่ได้ใจเย็นทุบทุบ
เราจะวางของ
ไม่ได้เก็บอะไรไปหมดแล้ว
เราไม่ได้เก็บอะไรจริงนะดู
ขวานขวาน
ขวานไม่มีดูขวานอยู่ในเตียงนั้น
อ่ะ
ขวานอยู่ในเตียงเห็นไหม
เออ
เราซ่อนขวานไว้ในเตียง
โอ
ทะเลาะกันสองคน้นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปก่อนนะครับ
เหมือนเส้นๆขึ้น
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
มีไม้ไหม